ความใกล้ชิดนี้ทำให้หัวใจของเหมยลี่เต้นแรงทุกครั้งเมื่ออยู่ใกล้เขา เพราะรู้สึกว่าตัวเองเริ่มหลงไหลในตัวหวังหยงมากขึ้นทุกวัน เหมยลี่ ดึกป่านนี้แล้วเจ้ายังไม่นอนอีกหรือ หวังหยงถาม หลังจากเลิกงานกลับเข้ามาถึงห้องพักตอนเที่ยงคืนกว่าๆ ซึ่งเป็นเวลาดึกสงัด ปกติเขาไม่กลับค่ำขนาดนี้ แต่วันนี้เพื่อนที่ทำงานในโรงปั้นชวนนั่งดื่มสุราสังสรรค์ เพราะเป็นวันเทศกาลโคมไฟที่จัดขึ้นในวันที่ 15 ของเดือนแรกในปฏิทินจันทรคติ จากนั้นก็พากันไปกราบไหว้เทพเจ้าฟ้าดิน และเดินชมการแสดงโคมไฟที่สวยงามจนค่ำ แค่นอนไม่หลับจ้า เหมยลี่ตอบคำถาม เมื่อครู่ก่อนหน้า นางพยายามข่มตาหลับ แต่ก็พลิกไปพลิกมาอย่างกระสับกระส่ายโดยไม่รู้สาเหตุ ก่อนตัดสินใจเปิดประตูออกมานั่งรับลมอยู่ที่แคร่ไม้ไผ่หน้าห้องพัก กระทั่งได้เจอกับหวังยงกลับมาถึงพอดี ถ้ายังไม่นอน งั้นข้าวานอะไรหน่อยได้ไหม ความคิดบางอย่างผุดวาบเข้ามาในหัวของหวังยง ได้ ท่านมีอะไรจะใช้ข้าหรือ เหมยลี่เงยหน้าขึ้นมองสบตาคนถาม